สวัสดีครับกิติครับ เจออีกแล้วครับ มาทุ่งสงมานครศรีธรรมราชนะครับ มาโครงการแสงสวรรค์กาไม้ของพี่อำไพครับ วันนี้เอาบ้านทรงปั้นหยาข้างหลังผมนะครับ หลังใหญ่ครับหน้ากว้าง 7 ลึก8 เมตร 50พื้นที่ใช้สอย 59.5 ตารางเมตรครับ เดี๋ยวไปดูบ้านดีกว่าครับ นี่ฮะ บ้านทรง ปั้นหยาหลังคามุงด้วยเมทัลชีตนะครับโครงสร้างเป็นเหล็ก ความสูง ตอนนี้อยู่ระดับที่ประมาณ 30-40 เซน นะครับต้องการสูง ปรับราคาใหม่อ่ะบอกราคาต้นคลิปเลยครับราคา 803,300 บาทต่อรองได้ต่อเท่าไหร่ใช้ความสามารถเอาเอง ราคายกสูง 922,300 บาทต่อรองได้บอกแล้วว่าความสามารถของลูกค้า แต่บอกให้รู้นะโครงการนี้อยู่ที่ทุ่งสงนะ แต่ไม่ถึงทุ่งสงนะถ้าลงใต้นะไม่ถึงทุ่งสงนะ20 กิโลมองขวามือนะครับโครงการของพี่อำไพ วันนี้เอามาฝากครับ บ้านหลังนี้นะฮะใช้ไม้ผสมกับโครงเหล็ก นะพื้นที่ใช้สอยอย่างที่ผมบอกหน้ากว้าง 7 ลึก8 เมตร 50ฝาตีแบบซับซ้อนความพิเศษของหน้าต่างคือทรงยาวนะครับ นะทรงยาวแต่ยาวพอประมาณนะครับ โอเคครับนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่กิติเอามาฝาก วันนี้ มาอีกแล้วให้เป็นทางเลือกนะครับ นี่คือช่วงด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่ช่วงด้านหลังของตัวบ้าน มี ประตูเปิดมาด้านหลังด้วย ครับผม ก็ ห้องนอนเนี่ย จะเป็นห้องเป็นระเบียงนะเป็นระเบียงก่อนระเบียงก็อยู่ที่ประมาณ ผมดูแล้วครับ2 เมตร 50ได้ไหม ขอโทษนะ ระเบียงอยู่ที่ประมาณ2 เมตรคือ2 เมตรเศษ อาจจะ2 เมตรหรือ2 เมตรเศษ ดูยากนิดหนึ่งครับ ห้องนอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 เมตร 50นะครับ ห้องครัวนี่อยู่ที่ประมาณ3 เมตร นะฮะ ลึก8 เมตร 50อ่ะโอเคนะ นี่คือลักษณะของตัวบ้าน มีเจ้าของ ต้อนรับอยู่ครับเสียงดังหน่อย ถ้าเสียงดังไม่น่ากลัวครับแต่ถ้าเสียงไม่ดังน่ากลัว <laughs> โอเคครับปล่อยธรรมชาติของ สัตว์เลี้ยงครับก็เห็นคนแปลกหน้าว่าไม่รู้นะ ก็ผมก็มาบ่อยนะน่าจะจำผมได้แล้ว นะครับนี่คือระเบียงกระดาษหน้ากว้าง7นะครับความพิเศษก็มีมานั่งอีกหนึ่งตัว แต่อย่าลืมนะว่าอาจจะมีฝุ่นนะเพราะว่าเขาวางโครงการติดกับถนนใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือ น้องก็พนักงานเนี่ยมี3คนแต่พี่อำไพสิครับเอาบ้านมาลงถึง30กว่าหลังโอ้โหสุดยอดดูไม่ดูเชื่อไม่เชื่อลองดูดิผมซูมแม่ดูอะ30กว่าหลังน้องก็ถูไม่ทัน อันนี้น้องๆก็ต้องบอกเถ้าแก่นะบอกว่ารับพนักงานเพิ่ม <laughs> แต่ว่าน้องๆก็ไม่อยากรับหรอกมั้งเพราะอะไรด้วยยอมเหนื่อย <laughs> เหตุผลทำไมต้องเหนื่อยเฮ้ยไม่ได้สิขายเราขาย2คน3คนนี่แค่นี้ก็เหลือกินแล้วโอเคครับนี่คือระเบียงขนาดหน้ากว้าง7 เมตรนะครับ เรามาดูความพิเศษอะไรผมก็ให้ดูแล้วบางอย่างผมไม่บรรยายอ่ะเพื่อนๆอย่าว่าครับมาดูห้องนอนดีกว่าฮะ นี่ห้องนอนนะฮะห้องนอน ไม่ใช่สิห้องรับแขกผมเลอนิดนึงขอโทษทีห้องรับแขกขนาด3 เมตร 50นะฮะ3 เมตร 50นี่คือพื้นนะฮะพื้นบ้านแล้วก็บรรยากาศของห้องนะฮะอย่างที่เห็น เอาดูขวาบ้านลักษณะการตีขวาภายขวาบ้านแล้วก็ ฝ้าเพดาน หน้าต่างเป็นบานสไลด์นะครับนี่ผมพยายามซูมไปช้าๆแล้ว โอเคนะฮะ ทีนี้ผมก็พาให้ไปดูฝ้าเพดานบ้างเป็นยังไงฝ้าเพดานก็ตียังไงอ้าวเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะฮะแปดเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะตัดหัวมุมนิดเดียวก็กลายเป็นแปดแล้วครับ นะถ้าไม่ตัดหัวมุมนี่นิดเดียวเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ โอเคนะฮะนี่คือลักษณะของตัวบ้านนะฮะอ้าวเราไปเยี่ยมชมส่วนอื่นของตัวบ้านนะห้องรับแขกครับ ผมเข้ามาข้างในแล้วนะอ๋อนี่ห้องนอนนะฮะห้องนอน บ้านหลังนี้นะครับ มีห้องนอน2ห้องนอนนะฮะห้องนอนที่1นี่ประตูบานสไลด์ฮะผมสไลด์ออกแล้วอ้าวสไลด์เข้าไปดูนิดนึง ครับพื้นที่ใช้สอยก็ขนาดเท่ากับ ห้องรับแขกนะครับ3 เมตร 50แต่ ดูว่าแคบใช่ป่ะก็บิวตู้ให้ครับ built-in บิวตู้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะวางทีวีก็ได้ถ้าไม่อยากวางแต่ผมไม่อยากให้วางไว้เป็นของแม่บ้านซื้อเก้าอี้มาตัวหนึ่งฮะ โต๊ะเครื่องแป้ง นะ นี่คือบรรยากาศภายในห้องนอนนะครับส่วนทีวีเนี่ยซื้อจอแบนนะมาติดข้างขวาเลยนี่ฝ้าเพดานดูก่อน เป็นไงฮะฝ้าเพดานเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม นะแปดเหลี่ยมเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อครับ ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองอยู่นี่ฮะอยู่หลังห้องนอนที่หนึ่งเท่ากันอันนี้3 คูณ 3 คูณ 3 เมตร 50นะฮะ บอกก่อนว่า มันดูเหมือนแคบจริงๆไม่ได้แคบนะครับเพราะว่าเขาตู้มาบิ้วให้ห้องหนึ่งใช่ไหม นี่ฮะนี่เจอโครงการพี่ อำไพอย่างนี้ฮะแล้วหน้าต่างนะฮะไม่เกะกะนะ มีไปทางด้านซ้ายนะสองช่องช่องละบานไปทางด้านหลังเป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์นะครับ บานสไลด์นะครับฝ้าเพดานก็โอเคครับนี่ฮะเป็นแนวเรียบนะฮะ ติดระบบไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดินมาตรงนี้ครับมาตรงห้อง ทางออกมาจากห้องรับแขกห้องนอนนี่เจอห้องน้ำครับพื้นที่ใช้สอย กระดาษ1 เมตร 50นะครับ คูณ2 เมตรนะครับมีช่องระบายอากาศนี่ใหญ่เลยนะฮะใส่กระจกก็ยังไม่ใส่ให้เดี๋ยวก็ใส่ให้ไม้เจาะใส่ล่อสายไฟพร้อมจะใส่ไฟให้นะครับยังไม่เสร็จ 90% แล้วกันไปทำหน้างานครับนี่ห้องทำเป็นห้องอะไรดีห้องครัวน้อยๆกระดาษ2 เมตร 50ครับ2 เมตร 50นะฮะคูณ3 เมตรนะครับห้องครัวน้อยๆฝ้าเพดานมีระบบอะไรบ้างมีหน้าต่างทางด้านขวา มีบานประตูไปทางด้านหลัง นะครับทำให้โครงการของ พี่อำไพครับแสงสวรรค์ ค้าไม้ครับในจังหวัด จริงๆแล้วผมบอกก่อนว่าพี่อำไพเนี่ยเขาผลิตบ้านอยู่ที่ตะกั่วป่านะครับตะกั่วป่าอยู่ที่จังหวัดพังงาครับ ผลิตเสร็จแล้วก็มาจัดวางขายอยู่ที่ กระบี่ที่ภูเก็ตแล้วก็ที่ทุ่งสง ทุ่งสงก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับใครสนใจก็ลองแวะเวียนมาดูฮะติดถนนเพชรเกษม นะครับ ย้ำถนนเพชรเกษมไม่ใช่ถนนสายเอเชีย เดี๋ยวก็ใจผิดเอเชียมันอยู่กรุงเทพนะโอเคขึ้นเหนือนะ อ่ะเราไปดูบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ ผมสรุปอีกครั้งนึงครับบ้านหลังนี้นะฮะ1ระเบียง1ห้องรับแขก2ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำ กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ